สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะจ๊ะในคลิปแบบ Random กับแม่หมอนะคะอาหัวข้อที่เราจะนำมาเล่นกันในวันนี้นะคะ วันนี้เราก็จะเน้นเอ่อสำหรับผู้ที่รักออนไลน์อะไรแบบนี้เนาะเออรักออนไลน์พบรักกันทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านใดด้านหนึ่งอะไรเงี้ยแอปหาคู่ Facebook อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่แบบว่ายังไม่เคยมีโอกาสได้เอ่อเจอกันนัดเจอกันตัวเป็นๆนะคะ เราจะมาดูกันดีกว่านะคะว่าความประทับใจแรกนะคะ เมื่อคุณกับเขาเนี่ยได้นัดเจอกันนะคะ จะคือเรื่องอะไรเออจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ที่เป็นความประทับใจแรกของพวกคุณนะจ๊ะอ่ะมาจ้ามาดูกันเลยให้คุณนะคะ นึกถึงคนคุยให้คุณนะคะ คุยอยู่ตอนนี้ที่คุณอยากถามถึงได้เลยนะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าความประทับใจแรกนะคะ ที่พวกคุณเนี่ยเมื่อพวกคุณได้นัดเจอกันคืออะไรอ่ะแม่หมอขอห้าใบจ้ะ มาดูกันซิคืออะไรกันนะ เออหกเหรียญนะจ้าว้าว เออเจมูน เออสามไม้ เอ่อ อัศวินถือไม้นะคะ และอะไร Queen of Pentacles นะคะ ความประทับใจและใต้สำรับนะคะ เป็นหนึ่งไม้ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นการเริ่มต้น เริ่มต้นการพบปะกันที่ค่อนข้างโอเคและดูจริงจัง ดูจริงจังมาก เอ่อแม่หมอมีความรู้สึกว่า มันเป็นมันจะเป็นอารมณ์ที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณน่ะมั่นใจแล้วก็ค่อนข้างแน่ใจเลยว่า ว่าความสัมพันธ์เนี่ยที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขามันจะค่อนข้างจริงจังอะไรแบบนี้นิดนึงนะเอ่อแล้วก็จะมีในเรื่องของน้ำใจ น้ำใจความประทับใจในเรื่องของการซื้อของให้กันอะไรเงี้ยเออแม่แม่หมอมันมันจะต้องเป็นแนวนี้แหละมันมันจะเป็นแบบว่าออกแนวเหมือนกับว่าเขาอ่ะเขาซื้อของให้คุณแล้วคุณก็ซื้อของให้เขาโดยที่โดยที่เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบอะไรเงี้ยในความสัมพันธ์นะคะ แล้วมันสอคือคือมันแสดงให้เห็นถึงความจริงใจที่มีต่อกันที่ที่ไม่ได้หวังไม่รู้สึกว่าไม่มีใครคนใดคนหนึ่งที่หวังในเรื่องของผลประโยชน์อะไรแบบนี้อยู่ฝ่ายเดียวประมาณนี้อย่างเช่นอ่ะอย่างเช่นถ้าสมมุติใช่ปะเขาเลี้ยงข้าวคุณอะไรเงี้ยคุณก็บอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเลี้ยงน้ำเลี้ยงเครื่องดื่มเลี้ยงกาแฟเธอกลับอะไรเงี้ยเออมันมันจะเป็นออกแนวเหมือนแบบว่า เหมือนกับแบบต่างคนต่างเลี้ยงต่างซื้อของให้กันอะไรเงี้ยค่ะ เออ แล้วก็มีการซื้อของให้กันเป็นที่ระลึกด้วยนะ เหมือนแลกของกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เหมือนเหมือนแลกของกันแบบอ่ะเก็บเก็บของชิ้นนี้เอาไว้นะอะไรเงี้ย แล้วเธอก็เก็บชิ้นนี้เอาไว้นะเพื่อเราจะได้รู้ว่าเออเราเราจะได้นึกถึงกันระลึกถึงกันอะไรแบบเนี้ยเออแม่หมอเป็นเป็นความประทับใจที่ที่เกิดจากความจริงใจแล้วก็ค่อนข้างจริงจังอะไรเงี้ยที่ทำให้คุณรู้สึกได้เลยว่าเอ่อว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันมันจริงใจนะมันจริงใจแล้วมันก็จริงจังไม่ได้มาเพื่อหลอกเพื่อหลอกนะคะเพื่อหลอกเอ่อหลอกอะไรก็ตามแต่หลอกเอาผลประโยชน์หลอกเอ่อหลอกว่า มีแฟนอยู่แล้วอะไรแบบนี้คืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นในเรื่องของการหลอกลวงอะไรเงี้ยเออแม่แม่หมอว่าคือจะไม่มีใครได้เปรียบและเสียเปรียบในความสัมพันธ์นี้อะไรเงี้ยเออจนแล้วก็จนจนมีความรู้สึกที่ว่าไม่คุณก็เขาอะค่ะไม่คุณก็เขาจะมีความรู้สึกที่แบบว่า เออเหมือนกับว่าตัวเองอะตัวเองด้อยกว่าอะไรแบบนี้เลยจะมีคนคิดอย่างเงี้ยค่ะจะมีคนคิดอย่างเงี้ยไม่ไม่คุณก็เขาจะคิดอย่างเงี้ยเอ่อด้วยฐานะหรือ รูปลักษณ์ภายนอกอะไรแบบนี้ก็ตามแต่มันจะทำให้ไม่ใครคนใดคนหนึ่งคิดว่าเราไม่คู่ควรเราเราดูไม่เหมาะสมกับเขายังไงอย่างเงี้ยเออมันจะแอบมีความคิดมีความกังวลตรงนี้เพราะฉะนั้นแม่หมอต้องบอกเลยว่าอย่าคิดมากนะคะอย่าคิดมากแล้วก็อย่ากังวลนะมันอาจจะเป็นเรื่องปกติไงเรื่องธรรมดาของของการที่แบบว่าเราเราเพิ่งไปนัดเจอกับใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยที่เราอาจจะไม่เคยได้เจอกับเขาเป็นเรื่องเป็นราวหรือเจอกับเขาแบบจริงจังอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีบ้างกับการที่มีความคิดที่วิตกกังวลอะไรในเรื่องของตรงนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นแม่หมอจะบอกเลยนะคะว่าอย่าคิดมากแล้วอย่ากังวลไปนะจ๊ะขอแค่เราเนี่ยทำให้ดีที่สุดในแบบของเราอะเป็นเราในเป็นตัวตนเราที่ดีที่สุดแสดงความจริงใจให้เขาเห็นอะไรอย่างนี้เนาะเอ่อทำความสัมพันธ์ให้มันแบบลื่นไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องเกรงไม่ต้องอะไรสบายๆอะไรเงี้ยแสดงความเป็นตัวตนของเราแค่นี้ก็พอแล้วจ้ะมันมันก็จะได้เหมือนกับว่าเปิดเผยเนาะเออเริ่มต้นเริ่มรู้จักกันด้วยความจริงใจอะไรแบบนี้มันก็จะดีกว่านะจ๊ะเออเราจะบอกเลยนะว่า เอ่อพวกคุณเนี่ยพอพอหลังจากเดทกันเสร็จใช่ป่ะเออเดทนะเจออะไรกันเสร็จเงี้ยพอพอตอนที่จะแบบกลับบ้านน่ะต่างคนต่างแยกย้ายอะไรเงี้ยบางคนอาจอยู่ไกลกันนะคะบางคนอาจจะแบบไม่ไม่สามารถที่จะนัดเจอกันได้บ่อยๆอะไรเงี้ยคนละจังหวัดเลยอะไรแบบนี้ก็เป็นได้คนละที่แบบเอ่อไกลกันเลยอะไรเงี้ยที่ที่ไม่สามารถเดินทางมาเจอกันได้บ่อยๆเจอกันได้อย่างในเวลาอันรวดเร็วอะไรเงี้ยก็คือจะมีความรู้สึกที่เหมือนก็ไม่ไม่อยาก เออไม่อยากที่จะแบบห่างกันเลยไม่ไม่อยากให้เธอกลับอะไรเงี้ยเออมันมันมันเป็นความประทับใจที่แบบเออแล้วแล้วนัดเจอกันบ่อยๆนะอยากเจอเธออีกอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในพวกคุณนะแม่หมอมองว่ามันเป็นมันเป็นลักษณะของคนที่จริงใจแล้วก็ค่อนข้างจริงจังจริงใจและจริงจังอะไรแบบนี้มาแล้วก็ไม่ไม่มีการหลอกลวงด้วยเออจะแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย ต่างคนต่างไม่ไม่มีใครยอมให้ใครได้เปรียบเสียเปรียบอะค่ะในความสัมพันธ์เงี้ยอย่างที่บอกไปมีการซื้อของให้การแลกแลกของให้กันอะไรเงี้ยเลี้ยงอีกคนเลี้ยงน้ำอีกคนเลี้ยงข้าวอะไรแบบเนี้ยเออจะเป็นในลักษณะเนี้ยค่ะก็เลยเกิดความประทับใจกันนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยช่างเป็นคนที่เออดูมีน้ำใจแล้วก็ดูจริงจังแล้วก็ดูเหมือนไม่ใช่คนหลอกลวงอะไรแบบนี้เลยเอออะและนี่นะคะก็คือความประทับใจแรกนะคะสำหรับผู้ที่มีความรักออนไลน์นะคะครั้งแรกที่คุณและเขาเนี่ยนะคะได้นัดเจอกันนั่นเองจ้าเออเป็นยังไงกันบ้างคะใครที่กำลังมีคนคุยทางออนไลน์อยู่ตอนนี้นะคะรักรักออนไลน์นะก็ขอให้น้อมรับพลังงานดีๆพลังงานบวกๆไปเลยจ้าเออนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ขอให้ รักอย่างมีสติแล้วกันไม่ว่าจะเป็นการรักกันในรูปแบบไหนนะคะจะต้องมีสตินะคะแล้วก็จะต้องมีวิจารณญาณในการ ที่จะคบที่จะคุยกับใครสักคนหนึ่งอะไรแบบนี้นะเออ เราสามารถจริงใจจริงใจต่อเขาได้นะคะเปิดเผยต่อเขาได้นะแต่ว่าเออมันก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความที่ไม่คาดหวังในความสัมพันธ์จนเกินไปแล้วก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะจ๊ะทุกๆความสัมพันธ์จะดีได้นะคะก็คือต้องค่อยเป็นค่อยไปคุยกันไปเรื่อยๆแล้วก็ศึกษากันให้ยาวๆนะจ๊ะถึงจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยนะคะเออไปแบบยาวๆแล้วก็มั่นคงขึ้นได้นั่นเองค่ะแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะสำหรับทุกๆความสัมพันธ์เลยค่ะโอเควันนี้สำหรับหัวข้อนี้ก็เท่านี้ละกันนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถทักมาหาแม่หมอได้เลยตามรายละเอียดที่ให้ไว้นะจ๊ะก็มาพูดมาคุยมาปรึกษาหารือกันได้อยากจะถามอะไรเพิ่มเติมการงานการเงินอุปสรรคสุขภาพนะคะเรื่องอื่นๆอะไรก็ตามแต่ไม่ได้เฉพาะแต่เรื่องความรักนะคะแม่หมอก็ดูนะคะดูได้ทุกเรื่องดูได้หมดนะคะก็สามารถทักมาพูดมาคุยกันได้ค่ะแม่หมอก็จะช่วยให้เต็มที่ละกันช่วยให้ดีที่สุดละกันเออนะจะช่วยด้วยความจริงใจละกันค่ะโอเคแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการรับชมนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ